สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้นี่ครับนี่อัปเดตเพิ่มเติม
ต่อไลลงมา
ไหลลงมาเรื่อย
ครับแล้วก็การใช้งานครับ
ไม่ครับผม
อ๋อ
นี่ครับนี่ป้าบอกว่า
อืม
นี่ครับจะปีใหม่ทั้งทีแล้วอัดเต็มๆแล้วป้าว่าแล้วนี่จาก2x2 น่าจะอัพไปเป็นกับ เท่าไหร่ดีมนี่8x4เพิ่ม8 8x4 ใช่ไหม
ครับ
8x4ครับ
หกเป็น6 คูณ 4ครับ
6x4นะเป็น 6x4 แต่อัพไปถึง 8x4นะครับนี่กลาง8ใบได้ครับนี่อัพไปถึง 8x4นะครับ sub bass ก็4ใบ กลางก็8ใบได้ครับนี่ครับนี่ ครับ
จัดหนักปีใหม่เลย
จัดหนักเลยครับนี่ พออยู่อำเภอใดครับ
อยู่อำเภอนาคูครับ
นั่น
นาคูกาฬสินธุ์เขาวงหมดนะครับ
โอ้เขาวงครับเนาะ
ครับนาคู
นี่ครับ นี่ครับโอ้นี่มาอัปเดตเพิ่มเติมครับนี่ครับ อัพจากปกติเป็น2x2นะครับ นี่ซื้อไปนานยังครับซื้อไปนานแล้วครับ
ซื้อไปประมาณปีหนึ่งบ่
ปีหนึ่งครับเนาะ
ประมาณปีหนึ่ง
นี่ปรับมาปีหนึ่งยังปกติหมดครับ สิ่งที่ปกติคือมีฝุ่นครับมีฝุ่น
ซื้อ
<laughs> มีฝุ่นนะครับนี่ เดี๋ยวมีฝุ่น ชุดนี้ปกติอยู่เป็นชุดกินปลาเนาะกินปลาอู้กินปลานี่ก็
ชุดกินปลา
ผ่านมาก็2 ปี 3 ปีครับเนาะเขาปีที่3นะครับชุดกินปลาขายเดียวกินปลา ปีนี้เราจะกินอะไรอาจารย์ดีมปีนี้กินปลาเสร็จแล้ว
เป็นกินหมู
<laughs> กินหนู <laughs> นี่ครับนี่ นะครับอัปเดตเพิ่มเติมนะครับนี่มาเพิ่มเป็น power amp อีกหนึ่งแท่นนะเป็น 4,400 ครับเสียงกลางนะครับ sub bass ก็ขับ4โอห์ม channel ละ2ใบ ก็มี equalizer ช่วงนี้ลูกค้ามาอัปเดตบ่อยนะครับช่วงนี้เพราะปีใหม่นี้เป็นงานปะทะครับปะทะอะไรปะทะข้างบ้านนะครับช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้ใครดังได้เปรียบว่าช่วงนี้ครับข้างบ้านเนี่ย
ตัวนี้ไปฉายหนังด้วยครับผม
<laughs> นี่ครับ ไปใช้หนังได้ไหมครับโอ้โหนี่ครับนี่ใช้หนังครับอยู่ที่อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ครับฉายหนังด้วย
นี่ครับติดกับภูพานครับเนาะ
ครับผู้พัน
ติดกับภูพานครับ นี่ครับวันนี้อัปเดตวันที่ 14 ธันวาคมนะครับบรรยากาศช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยอัปเดตเพิ่มเติมอาจารย์ดีมก็กำลังต่อครับ แล้วคนสอบถามมาทำไมอาจารย์ดีมหัวทองครับ ทำไมต้องหัวทองแล้วไม่เป็นสีเขียวสีชมพูสีอะไรครับอาจารย์ดีม
ปัจจีเยอะครับ
บัตรจี้เยอะใช่ไหมครับนี่อาจารย์ดีมเป็นคนขยันนะครับทำโอทีทุกวันนะครับเนี่ยทำโอทีทุกวัน วันละตี 2นะครับ ทำโอทีถึงตี 2
ครับ
ครับเริ่มทำแต่1 ทุ่มถึง2 ทุ่มครับจาก2 ทุ่มถึงตี 2นอนครับ <laughs> นี่นะครับนี่ ช่วงนี้โอทีบ่อยนะพนักงานเราโอทีบ่อยเย็นนี้ก็ไปติดไฟประดับอีกใช่ไหมครับ
ครับผมติดไฟประดับครับ
ทีมงานการกุศลไฟประดับครับ ไปทุกที่ที่มีงานฟรีครับเราไปหมดครับ <laughs> งานฟรี นี่ครับนี่ก็เป็นมิกเซอร์ตัวเดิมครับนี่ชุดกินปลาผ่านแล้ว1 ปีนะครับนี่ แล้วท่านก็มาอัปเดตนี่ชุดเมื่อกี้ก็อัปเดตเพิ่มเติมครับอัปเดตเพิ่มนะครับอัปเดตเพิ่มเติม เป็น2x2เป็น 4x4นะครับเพราะว่าสินค้าเรามีตลอดครับนี่ให้ลูกค้าได้เลือกได้ชมกันครับ จาก1 ปีมาอัพเพิ่มเติมก็มีอีกครับตู้ก็เป็นรุ่นเดิมครับ เป็นรุ่นเดิมครับนี่อัปเดตเพิ่มเติม นะครับ นี่ซื้อ power amp อีกหนึ่งแท่นนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนี่อัปเดตทุกอย่างยังใช้ของเดิมหมดครับนี่ปลั๊กไฟรุ่น TD8 ยังเป็นเหมือนเดิมครับผ่านมาปี 2 ปี มาถึงก็เราทำความสะอาดก็จะเป็นสินค้าเหมือนกับเข้าศูนย์รถยนต์ครับ มาถึงก็มาทำความสะอาดออกไปก็เป็นของใหม่ครับนี่ครับอัปเดตเพิ่มเติมนะครับจากชุด 39,900 ชุดกินปลามาอัพเป็น นี่ครับ6x4 โดยใช้ Power Amp MT 800 นี่ครับนี่ครับ sub bass นะครับแล้วก็ MT 4 4ครับเสียงกลางอัพได้ถึง8ใบนะครับเสียงกลางครับนี่ครับที่4โอห์มใช้แล้ว2ใบครับ มี Equalizer มี cross ไมลอยเรามีปลั๊กไฟเรามี mixer rack 12U ผิว Kevlar นะเพิ่มอัพขึ้นมาครับนี่ก็ดีของ rack ตัวนี้ครับก็คือมันปิดฝาบนแล้วก็ฝาหน้าหลังนะครับตัวนี้ครับ นี่ก็กำลังเตรียมตู้ครับเตรียมตู้ นักร้องใช่ไหมครับ <laughs> เอาสักเพลงครับสักเพลงไหมครับ นี่ขนาดพระอาจารย์มาถึงยังลองมายังเทศเลยครับนี่พระอาจารย์มาถึงยังลองเทศนะครับนี่ลองเอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์เราจะมีชุดนี่ครับนี่อาจารย์ชายกำลังเตรียมชุดคาราโอเกะครับนี่ แต่นอกนี้กำลังเตรียมครับ2x2กับ4x4ครับงาน packing นี่ครับป๋าตองก็กำลังเตรียมครับโอ้ป๋าตองนี่ เป็นป๋าชนิดหนึ่งนะครับป๋าตอง <laughs> นะครับนี่ก็กำลังเตรียมตู้ PS 15 นิ้วแล้วก็ตู้ sub bass ครับ BV 18 นิ้วลูกค้าสั่งจอง BV 18 นิ้วแล้วก็ชุด 2x2 กินปลาอีกหนึ่งชุดนะครับนี่ กินปลาก็กำลังเตรียม นะครับเตรียมประกอบส่งลูกค้านะครับวันนี้ก็อัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ วันนี้2x2เป็น4x4 4x4 เป็น8x8 อย่างนี้ครับอัพได้เพิ่มได้ลดได้นะครับตามที่ลูกค้าต้องการก็สั่งจองให้ตามโปรโมชั่นของทางร้านนะครับขอบคุณทุกการติดตามท่านที่สั่งจองก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะโปรโมชั่นใหม่ๆของทางร้านครับว่าเป็นตู้ Martin double แล้วเป็น TD2 อย่างนี้ครับ นี่นะครับเริ่มเป็นตู้ อุปกรณ์ต่างๆอย่างนี้ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันโปรโมชั่นใหม่ๆวันนี้ 14 ธันวาคมที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ